สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้เรามาดูสูตรหวยลาวนะคะ คำนวณกันไปในวันที่สามสิบเนาะ นะคะ อ่ะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆทุกท่าน พาเพื่อนๆนะคะเนาะ เลือกตัวผิดนะคะเนาะในชุดลาวสูตรพิเศษนี้นะคะ อ่ะสามตัวจะมีหนึ่ง สอง สามนะคะแอดไปเลือกเด่นสามนะคะลองหนึ่งอ่ะวันนี้ชุดหนึ่งเราเข้านะคะเนาะ ในโซนเด่นสามจะมีอยู่สาม ห้า สาม หก อ่ะสาม ห้า หก สอง หก สี่ สาม แปดและสาม เจ็ดนะคะ ส่วนโซนรองนะคะจะมี หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะคะเนาะ ในคัดเน้นๆสามชุดนะคะแอดไปคัดให้ที่หก สี่ สาม เจ็ด สาม ห้าขออภัยนะคะ ไปเข้าในชุดนี้กันเนาะ ผลออกนะคะอยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะคะข้างล่าง ศูนย์ หนึ่งนะคะอ่ะวันนี้มาทั้งศูนย์เลยนะคะเนาะศูนย์บนศูนย์ล่างวันนี้แอดขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ ไปได้ไม่ได้เลือกชุดที่ถูกให้นะคะไปเลือกผิดให้เนาะ วันนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะคะในวัน ที่สี่นะคะเนาะ เจอกันอีกทีในวันจันทร์นะคะเนาะ สี่นะคะเนาะกับ หวยลาวสูตรพิเศษนะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันนะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้ สามหนึ่งนะคะ สามหกนะคะ ขยายนิดนึงนะคะ สามหนึ่ง สามหกนะคะ สามเจ็ดนะคะ สามสองนะคะ อ่ะโซนต่อมานะคะ หนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งสองนะคะอ่ะโซนต่อมานะคะ หกเจ็ดนะคะ หกสองและ เจ็ดสองนะคะ อ่ะ แอดเพิ่มนิดนึงนะคะขอเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งนะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์แปดนะคะ เนาะอันนี้จะเป็นชุดแอดเพิ่มนะคะเนาะ อ่า วันนี้นะคะ ที่น่าจะติดนะเนาะ มีแนวโน้มอยู่นะคะเนาะ เลขเด่นนะคะ สามตัวนะคะ มาหนึ่งตัวเนาะวันนี้แอด คิดว่าน่าจะเด่นอยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์นะคะเนาะ น่าจะติดที่แปดที่เก้าที่ศูนย์นะคะเนาะ อ่ะ ติดแปดติดเก้าติดศูนย์ มาดูในชุดนี้กันนะคะ ไม่มีเก้านะคะแล้วก็ไม่มีแปดเลยนะคะเนาะ จะมีแค่ตัวเบิ้ลหน่อยเดียวนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดขอเลือกที่ เก้านะคะ ลองศูนย์นะคะเนาะอ่ะเด่นเก้าลองศูนย์นะคะ ชุดแรกเลยนะคะ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์หก ศูนย์สองนะคะ เก้าไม่น่าจะมีนะคะเนาะเราก็ตัดออก นะคะเก้าไม่มีนะคะแอดขอเลือกไปอยู่ที่ ในสูตรจะติดเจ็ดนะคะเนาะ นะคะ ในสูตรติดเจ็ดแอดขอเลือกที่เจ็ดนะคะเพิ่มไปนะ นะคะแต่ว่าเราติดศูนย์รองไว้นะคะเนาะ อ่ะในสูตรนี้นะคะ จะมีอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งนะคะ สามเจ็ดนะคะ หกเจ็ดนะคะเนาะ นะคะ และเจ็ดสองนะคะ โซนนี้นะคะเนาะขอเลือกกันอยู่ที่ เจ็ดหนึ่งนะคะ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะคะ และศูนย์สองนะคะ วันนี้เราเลือกประมาณนี้กันเลยนะคะเนาะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ สี่ชุดนะคะท่านใดชอบมากกว่านั้นได้เนาะนะคะ หนึ่งสองสามสี่นะคะแอดขอเลือกศูนย์หก ศูนย์แปดและเจ็ดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อมากันนะคะเนาะ สูตรที่หนึ่งกันนะคะ อ่ะสูตรที่หนึ่ง คำนวณกันไปเมื่อวันนั้นนะคะเนาะ ให้เด่นหนึ่งอ่ะให้เด่นสองรองหนึ่งนะคะ ไม่เข้านะคะเนาะสองไม่มามาเข้าโซนหนึ่งนะคะเนาะก็คือหนึ่งศูนย์นะคะ แอดมีที่สองศูนย์สามศูนย์เนาะก็ ชวดไปนะคะเนาะ นะคะมีสองกับสามเนาะก็คือหลุดนะคะเนาะชุดนี้หลุดกันไปโดยปริยายเลยนะคะเนาะ มาดูในสูตร กันในวันที่สี่นะคะเนาะ ในวันที่สี่นะคะ เจอกัน เนาะ ชุดแรกนะคะ มาโซน หนึ่งนะคะ สองและสามนะคะ หนึ่งสองสามนะคะเนาะ ชุดเด่นนะคะวันนี้ติดอยู่ที่ แปดเก้าศูนย์นะคะเนาะ อ่ะมาหนึ่งสองสามก็เลยชุดแรกนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งแปดนะคะ หนึ่งเก้า และหนึ่งศูนย์นะคะ โซนต่อมานะคะ สองเจ็ดนะคะ สองแปด สองเก้าและ สองศูนย์นะคะ โซนสามนะคะสามเจ็ด สามแปดนะคะ สามเก้าและ สามศูนย์นะคะ อ่ะ แอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะขอเพิ่มอยู่ที่ อ่ะเขียนผิดนะคะขออภัย ขอเพิ่มที่ แปดศูนย์นะคะ อ่ะเพิ่มที่แปดศูนย์นะคะแล้วก็ ศูนย์หกนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ เด่นนะคะ เด่นแปด รองศูนย์นะคะวันนี้เนาะ แปดแรกนะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะคะ เด่นศูนย์นะคะก็จะเด่นอยู่ที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์หกไม่ไม่ อ่ะนะคะนี่จะเป็นในสูตรนะคะ สายโซนแปดเด่นนะคะเนาะ และโซน รองนะคะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ นะคะที่ชุดเด่นๆเนาะ คัดนะคะ อ่ะสี่ชุดนะคะวันนี้แอดขอคัดอยู่สี่ชุดคัดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แปดศูนย์นะคะ หกศูนย์นะคะ และ สองศูนย์นะคะเนาะ ถ้าท่านใดชอบนะคะเนาะอ่ะ นี่จะเป็นในโซนคัดนะคะ คัดสี่ตัวนะคะแต่ถ้าเล่นในชุดใหญ่ เพื่อนๆจะเล่นในชุดใหญ่ก็ได้นะเนาะแอดก็ไม่ได้ว่านะคะนะ อ่ะถ้าอยากตามในชุดใหญ่ก็ตามได้นะคะ วันนี้แอดคัดในชุดนี้ให้นะคะเนาะสี่ชุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปตาม ชุดสูตรสองและสามกันต่อเนาะกับลาวนะคะอ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ